ท้าวมหาพรหมชินปัญจระ เป็นบุคคลสำคัญที่มีบทบาทในสมัยพุทธกาล ท่านเกิดในแคว้นพาราณสีประเทศอินเดีย บิดาชื่อมติโตะและมารดา ชื่อยถานา ท่านมีความสนใจในธรรมะตั้งแต่วัยเยาว์ และได้บวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา โดยมีพระโมคคัลลานะเป็นอาจารย์ ท่านบรรลุพระอรหันต์เมื่ออายุเพียง 7 ขวบด้วยรูปโฉมที่งดงามของท่าน ทำให้มีสตรีเพศหลงไหลครั้งหนึ่ง ขณะออกบิณฑบาต มีหญิงผู้หนึ่งเข้ากอดท่านด้วยความหลงไหล ท่านเห็นว่ากายเป็นเหตุให้พรหมจรรย์เสื่อมสลาย จึงถอดกายทิพย์ออกจากร่างทิ้งสังขารไว้ เมื่ออายุเพียง 23 ปี 6 เดือนกายทิพย์ของท่านจึงไปสู่พรหมโลกชั้นที่ 16 ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้ารูปพรหม 16 ชั้น และเป็นผู้พิชิตมารท่านเสด็จมาโปรดสัตว์ และทรงงานที่สำนักปู่สวรรค์ในโลกมนุษย์ โดยทรงเป็นองค์ที่ปรึกษาท่านเป็นพระพรหมที่มีฤทธานุภาพมหาศาล ทำให้พญามารหรือมารทั้งหลายเกรงกลัว การมีรูปบูชาของท้าวมหาพรหมชินปัญจระ ในบ้านหรือพกติดตัว เชื่อว่าจะช่วยป้องกันการกลั่นแกล้งจากวิญญาณร้าย ลักษณะของท่านเท้าขวาเหยียบเต่าเท้าซ้ายเหยียบพญานาค ซึ่งเป็นพาหนะประจำตำแหน่งเต่า เป็นสัญลักษณ์ของบกส่วนพญานาค เป็นสัญลักษณ์ของน้ำ แสดงถึงการควบคุมทั้งบก และน้ำมือขวาถือคทาเรียกว่าคทาพรหมเป็นจามจุรีทิพย์หัวคทามีแสงพุ่งออกมา เป็นรัศมีรุ้งสามสี การสวดมนต์ภาวนา ชินปัญชรคาถา เป็นประจำเชื่อว่าจะก่อให้เกิดสิริมงคลแก่ผู้ภาวนา หากเดินทางไกลหรือไปสถานที่ที่ทำให้รู้สึกหวาดกลัว การภาวนา ชินปัญจระ เชื่อว่าจะช่วยขจัดปัดเป่าและคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย